เลยมันเลยป้ายมันเลยป้าย
สู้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 กูมากูมา
ดูดูดึงดูดูเฮ้ย
อ้าวเดินหลงอย่างนี้โดน
ไอ้เหี้ยขวานกูหาย สวัสดีครับผม stream ทุกวันนะครับช่วง4 ทุ่มนะครับทั้งใน TikTok แล้วก็ YouTube เลยแวะมาพูดคุยทักทายกันได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์และติดตามเพื่อรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับผม ดีครับสวัสดีคุณซีครับ
ใช่
เสียงอะไรวะ มีคนมานี่
ตุบตับตุบตับตุบตับตุบ
อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
ตูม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 
โดนแล้วลาก่อน
ตูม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  เมฆเล่นอะไรเปล่าอ่ะ
มารอบนึง
อารอน
เชี่ย
ไปเลยนะไม่ต้องช่วยหรอก
สัตว์ภาพหายาก
เดี๋ยวกูเสียเวลอะ
ไปจะเอาแดงมาเว้ยไอ้เมฆ
กลับแล้วแค่นี้
มันจะเอาแดงนะ
กลับแล้วไอ้เหี้ยแค่นี้พอ
<laughs> งงเลยกลับมาไก่หาย ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ
นั่นไงมันเอาแดงจริงด้วย
โอ้แรงจัดนะ
สี่สิบสาม alright เดี๋ยวออกเลือดดีกว่า
จมใครไว้เฮีย บ้านใครไม่มีแอร์วะ
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูกูไม่ได้ยิน
บ้านกูเองอะ
ตาวเอาพัดลมลงไม้น่ะเด้
ไม่เว้ย เป็นใครมันสั่งกู
ขอร้อง ขอร้องเบสพงศธรสวัสดีครับ
ไม่กูไม่โดดหามันวะโอ้
หายนะบนอ่ะ
หรือ เอ้ากูจะ
เมื่อกี้แม่งไม่เด้งด้วย
ติง
เฮ้ยกูถ้าไปกูจะฆ่าหัวไก่ได้ไหมหรือไม่จำเป็นต้องมีกู
ไม่บวกอะดิ
หายดับปอนเลนล่าง หายไปไหนไม่รู้ เลนล่างหายเด้อ
น่าจะทำไมวะเฮ้ยมันมีบูด้วยว่ะขอตีบูก่อนนะค่อยตีไว้กิฟไว้กับอะไรน่ะ
มีนี่นะ
เอดีกลับบ้าน
เดี๋ยวกูไม่ได้ทำอะไร เฮ้ยมีคนมา
แปดเลยเฮียกลัวเกิน
ไป
นี่ตายว่ะ
ไม่ระวังมันไป
นี่อ่ะกูโดดไงเฮียกูโดดไงมาเด็มึงมาเด็กูพวกเยอะด้วยตรงหน้า
ไปด้วย ไม่เอาอะ
ตรงนี้กูพวกเยอะด้วย ถ้ามึงจะมากูจะผืนตีกบถ้าตีกบมันมาหากูแน่ นี่ไงปอมอยู่นี่อ่ะ
จะลองโดนอม
โดนได้อย่างเงี้ยโดน
โอ้โหโดนอมแทน
เอา
ไปดิ
อุ้ยกูโดนอะไรวะ
ไปไปเออไปไป
กูโดนอะไรเอง
ไก่ไม่ได้มาไก่ไม่ได้มา
มันไม่โดน เวฟ
โอ้โหกูโดนอะไรของกูเนี่ย
มันตายจากไอ้
ทำไมกูถึงตีไม่ออกวะเมื่อกี้
คืออะไรวะ
โอ้โหโดนตี
กูกดตีที่ทอมเคสแล้วมันตีไม่ออกอ่ะ
ไม่มันผ่านไป2 วิแล้วกูเพิ่งตายอ่ะ
The fuck
กูตาย
เออแม่งเหี้ยเกิน
ขอตีเพจหนึ่งก่อน
เออมันโคตรห่วยเข็ดอ่ะ
เฮียแม่งตีกูเอลเคล็ดเลยสัส
ถ้าหลังเกมมันพิมพ์ easy มันแพ้เอ้ยมันชนะพิมพ์ easy กูขออนุญาตหมิ่นนะ
อะไรของมันวะ
นี่ไงอีโก้ไม่ยอมกลับไง
มันเดี๋ยวหนึ่งไม่หมายถึงมัน 1-4แล้วมันพิมพ์
จริงเลย
easy อ่ะกูว่าแปลก
ผมไม่พิมพ์ easy หรอกมั้ง
เชื่อกูเกมนี้ไม่แพ้เชื่อกูเกมนี้ไม่แพ้
กินในแง่ดี
ไม่มีทางแพ้เกมเนี่ย
อุ้ยเวฟ เวฟเคลียร์หน้ามาเวฟ
เออ
ไว้จับหกตัวอิ่มๆแบบนี้เอาอะไรมาแพ้
นี่
แล้วก็เอาอะไรมาชนะด้วย
อ้าวเฮียอัพผิด skill โอ้โห
ๆเอาไก่นะ
เวฟเคลียร์หน้า
เห็นแล้วเพื่อน
อย่าเดินรถพังมา
เคล็ดหาย
กูก็ไม่ค่อยกลัวมันหรอก
มันตีไอ้นี่นะไอ้เมฆ
ระวังหลัง ตีอะไร
คืออะไรวะ
ตีปู ตีมันปูอ่ะ
เออว่ะวันนี้ไม่ได้กินมันปูเลย
กูกินไปแล้วไง2 ชิ้นด้วยโคตรหา
อร่อยปะ
ก็อร่อยเหนียวเหนียวหนืดหนืด
คิวแซง AD รออะไรอ่ะ
ตี3ตัวล่าง3ตัวล่าง3 ตัวล่าง
ไปกูไปกูไป
สามตัวล่าง
มันไม่เก็บ
เลขอะไรวะ
ไม่ตีมังกรเลยเหรอวะ
ตาใจเย็นนะตา
โดนควิดแล้วนะมึงไอ้เหี้ยเอ้าไม่โดนมึงแทนวะ
กลางหาย 20 วิ
เอ้ยเพื่อนเข้าได้เอ้ยห้าวๆได้นะ เอาปะเอาปะกูโดดเลยเอาปะ
ตาโดนก่อนแล้วเนี่ย
เอาสิวะกูอยู่เนี่ย
เฮ้ย
ไหวปะวะเนี่ย โอ้ยตามันเร็วมากเร็ว พี่อยากมันเกินควบคุมว่ะเมื่อกี้
เอ๊ะว่ารีบเกินวะ
บอลบอลบอลตรงนี้มันตีมังกรว่ะ
ที่โดนเหลียดได้ไงวะเนี่ย
เว็บถ้ากูโดดเข้าไปเอาเลยได้ปะ
ได้
ตายหา
ไม่โดน
จะตาย
เอ้ามึงแตะทำไมวะ
สวย เกียร์หน้าลง
สโลสโล
ตีไม่ได้วะ
สองทีอีกทีเดียว
มานาหมดแล้วอ่ะไม่มีวิ่งอ่ะ
เกียร์หน้าเมฆ
กูว่าโดดดิรออะไรอ่ะ ใส่ไม่ตายก็ได้วะ
แปดเลย
วิ่งเว็บได้หมดอ่ะอ่า
อ้าว เรียบร้อยสวย
เรียบร้อยโดนหมด เอาอันนี้มาทำไมเรียบร้อยเรียบร้อยได้หมด
เฮ้ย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 
ขอบคุณมาก
เหียนเหียน
เดี๋ยวเข้าบ้านเดี๋ยวเข้าบ้าน
เหียนจัดเหียนจัด
โดดมาทำไมวะเหี้ยโง่ชิบหายเลย
เฮ้ย ปลาดุกวะปลาดุกอุย
กูนึกเห็นมันเลงกูนึกว่ามันจะโดดไอ้เหี้ยมันไม่โดดสักที่
หาเกิดไอ้น้อง
ไอบอลจะมาล่างแล้วบอกนะ
มันจะตายป่าวะไอ้นั่นอ่ะไอ้หัวไก่อ่ะ
ครึ่งหลอด ครึ่งหลอด
วิ่งมานี่ วิ่งแบงหลัง
เฮ้ยมาป่ะมาป่ะเดินล่างมาป่ะ
เฮ้ย
มันเอาเนี่ยอยู่บนสองตัว
มาเด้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  เอาปอมาป่ะมาป่ะ ตายเข้าเลยตายเข้าเลยตายเข้าเลยตายเข้าไปเลย เอ้าหายไปแล้วเอ้าผีหลอก
หาย เอาหายเอาหายเอาหาย
มันไม่เอานะมันไม่เอานะเดี๋ยวนี้
หายไปไหนอะ
เอากูหลบเอากูหลบ
ไม่รู้ไปไหนอะ
ไม่รู้ดบเดินมาหลังป้อมเนาะ
มันมี
ตื้อ
เฮ้ยงั้น
เฮ้ยช่วยด้วย
ตื้อตึงตื้อ
งั้นตีนี่ไหม
กู
ตื้อ
เนี่ยมันเลยป้ายมันเลยป้าย
สู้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 กูมากูมา
ตื้อตื้อตึงตื้อตื้อเฮ้ย
เฮ้ย
อ้าวเดินหลงอย่างนี้โดน
ไอ้เหี้ยขวานกูหาย
เวฟมากกูรักเวฟมาก กูรักเวฟมากกูรักเวฟมาก
ว้าวว้าว
หนีหนีเวฟหนีเอากูตาย ไหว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 มีฟอร์จูนแปดมีฟอร์จูนแปด
โอ้ยนี่ทำเคสเหรอเนี่ย
เรียบร้อยไอ้เคล็ดกดกูทั้งเกมบ้านแหกแล้ว
ไปดีกว่าเฮียแรงเกิน
ไปนู่นแล้วมั้ง โอ้มีฟอร์จูนรอดอีดอก
เนี่ยมันอม
รอดตัวไปนะมึง
ต้องดักฆ่าว่ะแบบดักจริงๆ
Don't be jealous.
ถามมาพิษถามมาเฮ้ยไอตาถามมา
ตัดโดนแล้วนะ โลสองตัว
โอ้โหแม่งดึงไม่อม
ไม่มีวอร์ดอะลงไม่ได้อะวอร์ดได้ปะ วอร์ดไม่ได้วะ
โอ้โหแม่ง ไปเลยข้างหลัง
อุ้ยสวยตาเดี๋ยวกูเองกูเองกูเอง
เดี๋ยวตัวใกล้ตายทั้งนั้นเลย ระวังระวังไก่ตีนะ
โอ้โห อุ๊ยขอบคุณมาก
อ้าว
ยาไก่ช่วยชีวิต
เอ้าโดนเลีย
เฮีย
โอ้โห
มี damage ป่ะวะน่ะเออ
ด้วย
วับ
ขอดิ
เหี้ย
โอ้ยลิ้นมึงแรงเนาะ
โอ้ยโอ้ยเอาไปเฮียไม่มีมินเนี่ยนเหรอนึกว่ามีมินเนี่ยน
เอ้า โยนจัด
อะไรวะน่ะ
ที่กูสาดแทงให้
กูนึกว่ามินเนี่ยนฝั่งเราเมื่อกี้ก็จะตีป้อมต่อ
เหี้ยเกิน
โอ้ยเขียนเขียน้
โอ ทอมเคนแม่งเลียกูสองเลียกู192อ่ะ
ไอ้เคียหน้ามัน skill เพิ่มโล่เปล่าวะ
ลิ้นแม่งอ่ะ รุน damage แม่งก็ไม่มี item sup แม่งก็ไม่ได้ออกอะไรวะ
โคตรแรง
skill pure ๆเลยอ่ะเมื่อกี้
มังกรลมโอ้ยนี่ยังโหดแต่ดิมังกรลมเนี่ยกดอันติแล้ววิ่งเร็ว
Doesn't know you like I do โอ้ยเฮียไงเฮียช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ยังอ่ะ
แรงไว้
โอ้โหเฮียสุดๆแล้ว
อ่ะยังไม่ได้
นี่ไง ADC ในเมื่อกูไม่ได้เล่นมึงก็ต้องไม่ได้เล่นเหมือนกู นี่ไงนี่ไงเป็นไงล่ะ ในเมื่อมึงไม่ได้เล่น ในเมื่อกูไม่ได้เล่นมึงก็ต้องไม่ได้เล่นเหมือนกัน เอาสิไอ้เหี้ยแฟร์
ไม่ได้หน่อยดิ
ตัวมังกร
มาช่วยกูแล้วนึงว่านึงเดี๋ยวไปเดี๋ยวขอดูเรื่องจากไอ้นี่ก่อน
ไม่เอาเอาในวอลขอในวอลได้ไหมอย่างน้อยก็แบ่ง damage กับกู
ได้ เพื่อเว็บสุดที่รักกูทำได้ทุกอย่าง
โคตรเก๋
แล้วชอบไหม
ที่3,500เลย
ไม่ชอบ
เว้ย
เฮ้ยทำไมมันต้องมีบังอยู่ทุกที่ เฮ้ย ขอบคุณสำหรับ follower ครับ
ผมใส่ล่าง
อืม
เฮ้ยทำไมอยู่ดีเวลขึ้นอ่ะ
เล่นโปร
มันขึ้นจากอะไรอ่ะ ฮะ
เล่นโปรไง
ไม่มันมีลำแสงขึ้นด้วยเมื่อกี้
เฮ้ยอย่า มึงนี่อยู่ในทุกเหตุการณ์ของกูจริงๆนะไอ้ทอมเคน มึงไม่มางานรับปริญญากูเลยหลายเหี้ย
แต่มันแรง
นั่น
โอ้ครับ
อะไรวะน่ะ
โอ้แม่งรอดอีกแล้วเขาครับจริง
อืมจะตายหมดอ่ะ
ไม่ต้องมีกูก็ได้
โอ้ย
เฮ้ยเอาเฮ้ยลอยไปไหนอะ
อืม
นี่โดนเลย
โดนกูไงโดนกูไง
มาเปิดไงนี่ไงสี่ตัวส่งอีกแล้ว
อ้าวโอ้
โอ้
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยยอมอย่างเดียวเลย
ไอ้ยี่กูยังไม่ทันได้เล่นมุมโอ้กูไม่เคยได้เล่นมุมแข็งมุมสุด